สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมครูต้านะครับ มาดูเทปที่ 8 เทปที่ 9 นี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ ผู้เรียนก็จะเริ่มออกนอกสถานที่มาแล้วนะครับ หลังจากที่อยู่แต่ในสนามมาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เมื่อกี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านว่ามันอ่างอะไรนะครับ เดี๋ยวไปถามเจ้าของพื้นที่ดูนะครับ ตอนนี้ผู้เรียนก็อยู่ในรถคนเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะอยู่ในโหมดของควบคุมเบื้องต้นอยู่นะครับ ยังไม่ให้ทำอะไรมากหรอกนะครับ เช็คเบรกมือก่อนนะครับ ถอยหลังตรงแล้วดูสัญญาณมือผมนะถ้าผมให้หยุดก็หยุด ให้เดินหน้าก็เดินหน้าขึ้นมา คันเร่งเหยียบได้นะ เวลาเดินหน้านะ ไม่ต้องห่วงว่าต้องทำอะไรละพอหยุดก็คือหยุดนะครับ เวลาถอยก็หยุดก็คือหยุดเดินหน้าก็เหมือนกันถอยไปเรื่อยๆครับ ที่เขื่อนลำปาวนะครับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ ถ้าใครที่ชอบสไตล์การสอนนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านและนอกสถานที่ทั่วประเทศในโลกนี้นะครับ ถ้าคิดอยากจะเรียนโทรเข้ามาได้เลยนะครับ มหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์โทรเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ผู้เรียนก็อยู่ในรถคนเดียวแล้วนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ ไม่มีใครอยู่ในรถนะครับ เป็นการฝึกตัวเองทุกๆ รูปแบบทุก ๆ ถนนจนกว่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผู้เรียนก็ขับมาคนเดียวแล้วนะครับ ดีมากครับ ต้องกล้าขึ้นกว่านี้นะ ดีแล้วล่ะ แต่ว่าผมอยากให้กล้าขึ้นกว่านี้ โดยรอบต่อไปผมจะไปยืนรออยู่ที่ไกลขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าเดินหน้าให้กล้าเร่งให้กล้า หยุดก็คือหยุดนะครับ เร่งก็คือเร่ง ว่าถอยหลังกลับอีกรอบนึงครับ โอเคแล้วล่ะ ซ้ายขวามองให้ปลอดภัยแค่นั้นไม่ต้องเล่นพวงมาลัยมาก รถมันตรงอยู่แล้ว เช็คซ้ายเช็คขวาก็ถอยได้เลยครับ ตอนนี้ก็ผู้เรียนนะครับ เดินหน้าถอยหลังฝึกการออกตัวไม่ให้รถมันดับนะครับ เพราะว่าก่อนจะไปเจอสถานการณ์จริงนะครับจะต้องหาพื้นที่ฝึกให้มันเกิดความมั่นใจแล้วก็ก่อนที่จะไปออกสู่ถนนใหญ่นะครับ ดีมากครับ มีการเร่งเครื่องมาอย่างดีเลยนะครับ ดีมากครับ เดินผ่านผมไปเลยครับช้าๆไป ช้าๆไป ดีครับ ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับย้ำกันอีกทีนึงนะครับถ้าท่านอยากจะเรียนนะครับโทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับเจ้าเดียวจริงๆครับไม่มีใครหรอกนะครับที่จะไปสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับ ถ้าอยากเรียนจริงๆค่อยโทรมานะครับ ราคาถ้านอกประตูถ้านอกบ้านนะครับก็ 3,500 ขึ้นไปแน่นอนนะครับ ต่อไปครับมองลายให้เป็นนะระวังเฉี่ยวชนนะครับดูดีๆด้วยดูฝั่งที่มันกว้าง เบรกก่อนฝั่งไหนเบรกก่อนเบรกก่อน ฝั่งไหนกว้างครับฝั่งไหนกว้าง เบรกก่อน ฝั่งไหนกว้างหมุนไปหาทางกว้างครับ คลัตช์ลึกๆนะคลัตช์ลึกๆคลัตช์ลึกๆตอนนี้เริ่มจะมั่วนะ ซ้ายพวงมาลัยครึ่งรอบ หมุนอีกโอเคครับถอยไป อย่าให้เร็วด้วยถ้าเร็วแล้วมันจะร้อน ช้าช้าช้าๆอย่ายกคลัตช์เยอะ เนี่ยนิสัยเดิมมาแล้วนิสัยเดิมมาแล้ว คืนพวงมาลัยครับ คืนขวาให้ตรง โอเคบัตรมันสียากมันก็ยากได้บัตรนี่ ถอยไป เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยนะครับถอยไป ถอยไปเรื่อยๆเราดูว่าขนานซ้ายขวาปลอดภัย นี่นะครับมันดูแล้วก็ บางทีเหมือนจะดีนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ในขณะที่ฝึกก็มีรถคนอื่นมาด้วยนะครับ เอาละ หยุดรถครับ เห็นรถที่เขาวิ่งไปเมื่อกี้ไหมครับทางนั้นแหละ ตรงนั้นแหละที่จะยากที่สุดนะครับให้เราเดินหน้าผ่านไปแล้วก็หยุดรถนะครับ ช้าๆไปเดินหน้าผ่านไป หยุดให้อยู่ตรงกลางเลยนะไม่ต้องไปเหยียบไม่ต้องไปชิดซ้ายไม่ต้องไปอะไร เกียร์มันเป็นเกียร์หนึ่งก็เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ โอเค เดินหน้าผ่านแล้วหยุดรถ เข้าเกียร์ว่างหยุดรถแล้วก็เข้าเกียร์ว่าง <laughs> เดี๋ยวนั่งพักสบายๆสมองก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิวข้างนอก ตอนนี้ก็หยุดรถเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็มีบ้างนะครับที่เป็นฉากน่าตื่น น่าตกใจนะครับสำหรับมือใหม่อย่าหัดเองนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่เป็นให้มาเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกียร์ถอยแล้วก็จะให้ถอยเลี้ยวนะครับ ทางซ้ายตรงนี้นะครับถอยมาครับพวงมาลัยซ้ายทำงานด้วย ซ้ายตัวเองนะซ้ายตัวเอง ไม่ใช่ขวานะ หมุนมากกว่านั้นครับพวงมาลัย มากกว่านั้น มากกว่านั้น โอเค ช้าๆนะ ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับช้าๆหมุนซ้ายเพิ่มขึ้น ตอนนี้รถเราอยู่ที่ตำแหน่งที่เป็นทาง เนินนะครับ
ถอยหลัง
ขยับรถนิดนึง โอเคครับแล้วก็เข้าเกียร์ว่าง ปล่อยให้รถมันไหลลงไปครับ
เข้าเกียร์ว่างนะ
ปล่อยมันลงไปเลย
ปล่อยคลัตช์นะ
ใช่ ไอ้คลัตช์ไม่ต้องเหยียบเพราะว่าเราปล่อยเราเป็นเกียร์ว่างแล้วไง
อืมเหยียบแต่เบรกเบรกใช่ไหม
ใช่ อันนี้ในโหมดที่อันตรายนะครับก็เลยให้เล่นเกียร์ว่างนะครับ
อืม
แต่ยังไม่ให้ทำอะไรมากกว่านี้อยู่แล้ว
เหยียบแต่เบรกแล้วปล่อยให้มันไปเลยใช่ไหม
ครับ เหยียบเบรกปล่อยเบรก ควบคุมพวงมาลัยแค่นี้แหละ
อืม
อันนี้ผมป้องกันการที่รถจะกระเด็นไปข้างหลังนู่นนะครับก็เลยไม่ให้เข้าเกียร์ถอยเพราะว่ารถมันไหลได้อยู่แล้ว
อืม
ค่อยๆไปหน้ามันเงยนะครับ ดูมือด้วยนะยกมือขึ้นก็หยุดถอยไปเรื่อย เนี่ยดูนะครับ เห็นไหมครับว่าหน้ามันเงยนะครับหมุนพวงมาลัยซ้าย หนึ่งรอบ แล้วก็ถอยครับ ดูนะครับนี่คือโจทย์ที่ยากที่จะต้องฝึกนะครับคือการขึ้นเนินนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับติดตามช็อตต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดให้ด้วยนะครับกดให้ด้วย กด Subscribe กดติดตามนะครับ เอาละโอเคครับหยุดรถแล้วคืนพวงมาลัยครับ ลองถอยต่อมาครับ หยุดรถพวงมาลัยยังเบี่ยงไปทางไหนอยู่ รถยังเบี่ยงไปทางไหนเวลาถอยหลัง
เบี่ยงไปทาง
ปล่อยเบรก
ทางขวา
ปล่อยเบรก ปล่อยเบรก โอเคต้องคืนพวงมาลัยฝั่งไหน
ก็คือฝั่งซ้ายเออ
รถเบี่ยงไปทางซ้ายต้องคืนขวา
ขวาใช่
ยังเบี่ยงอยู่ต้องคืนให้ตรงโอเคโอเคครับถอยไปเรื่อยๆโอเคพวงมาลัยซ้ายหมุนเพิ่มสักหนึ่งรอบซ้ายตัวเองครับไม่ใช่ขวา โอเคครับ ฝากติดตามผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ